วิธีปรับตัวให้เข้ากับคนหรือสังคมใหม่ๆ หนึ่ง หาความสนใจร่วมกัน เวลาเจอคนใหม่ๆ อยากให้การสนทนานั้นลื่นไหล ให้หาเรื่องที่สนใจร่วมกัน ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันก็คุยเรื่องปลูกต้นไม้ ชอบท่องเที่ยวธรรมชาติก็คุยเรื่องท่องเที่ยว หรือชอบทำอาหารก็คุยเรื่องทำอาหาร คนที่สนใจเรื่องเดียวกันจะคุยถูกคอกันได้ง่าย และถ้ายิ่งอยากให้เขาพอใจ คุยเรื่องที่ถูกคอเขา คือรู้เขาชอบหรือสนใจเรื่องไหนก็ให้หยิบเรื่องนั้นมาคุย แต่ถ้าคุยเรื่องที่ถูกคอเรา เขาอาจจะไม่สนใจก็ได้ แต่ก็ต้องระวังเวลาคุยเรื่องเดียวกันที่สนใจ เพราะถ้าเป็นเรื่องการเมืองหรือความเชื่อใดๆ เราอาจจะสนใจเหมือนกัน แต่ความคิดความเชื่อมันต่างกัน มันอาจจะขัดแย้งกันก็ได้ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างกันเข้าไว้ พูดคุยอะไรจะเห็นดีเห็นงามไปตามกัน สอง ยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนเห็นหน้าก็อยากเข้าไปพูดจาด้วย แต่บางคนแค่เห็นหน้าก็ดูอันตราย ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ไม่ใช่ต้องมีใบหน้าให้หล่อสวยอะไร แต่ขอให้เป็นใบหน้าที่มีแต่รอยยิ้มประทับใจ ก็สร้างมิตรให้กับใครๆได้อย่างดี คนที่อารมณ์ดีมีใบหน้าและท่าทีที่เป็นมิตร จะเปิดทางให้คนเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนมได้ไม่ยาก ฝึกเป็นคนมองคนอย่างเต็มตา ไม่ใช่มองด้วยหางตา อ่อนโยนด้วยทีท่าใช้วาจาแบบให้เกียรติกัน จะสร้างความสัมพันธ์ให้กับคนที่เรารู้จักทั้งเก่าใหม่ให้ประทับใจในตัวเรา อยากเปิดความสัมพันธ์ใหม่ให้ได้ ให้เอาความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นตัวนำ สาม ให้เวลา เวลาเข้าสังคมใหม่ๆ เป็นเด็กใหม่ในที่ทำงาน เป็นเพื่อนใหม่ หรือเป็นคนใหม่ไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย วิธีการเข้าสังคมใหม่ให้มันได้รวดเร็วทันตา คือการให้เวลาให้มาก ไปทานข้าวร่วมกันเวลาพักหรือเวลาเลิกงาน ทำกิจกรรมของบริษัทอย่าได้ขาด ไปงานวันเกิดสมาชิกหรือเวลามีกิจกรรมอาสาเมื่อไหร่ก็ต้องมีเราไปด้วย การได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ทำให้มีโอกาสได้สนทนาได้ใช้ชีวิตได้ศึกษา ได้ปรับตัวให้เข้ากับสังคมใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว และเมื่ออยู่ใกล้กันการเปิดใจเปิดตัวมันก็เป็นไปได้ง่าย และเมื่อใจเปิดเมื่อไหร่อะไรที่ว่ายากก็เป็นไปได้ สี่ ใส่ใจคนรอบข้าง เราสนใจเขาเราจะได้รับความสนใจ ให้ความสำคัญกับใครเขาก็จะให้ความสำคัญกับเรา เจอกันอย่าลืมทักทายไต่ถามพูดคุยให้ความสำคัญกัน แม้นบางทีเราจะอยู่ในอีกวงสนทนาหนึ่ง แต่ถ้าเห็นคนที่เรารู้จักผ่านมา ก็สมควรที่จะพูดจาทักทาย เพราะถ้าทำเป็นไม่เห็นทำให้ไม่สนใจเหมือนกับเขาไม่มีความหมาย สักวันเราอาจจะเป็นคนที่ไร้ความหมายสำหรับเขาได้เหมือนกัน เราจะไม่มีความสำคัญจนกว่าเราจะให้ความสำคัญกับใคร ให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนก็ได้ อย่าคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่จนใครๆก็ต้องให้ความสำคัญ